สวัสดีครับ คลิปนี้มาทำตู้ฟักไข่ทำง่ายๆ ราคาประหยัดกันครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 47 บาท เป็นตัวตั้งอุณหภูมิเปิดปิดหลอดไฟด้านในนะครับ ถ้าเราจะสั่งเปิดหลอดไฟเราก็เซตที่ลูกศรขึ้น สั่งปิดเซตที่ลูกศรลงนะครับ จะเปิดที่อุณหภูมิเท่าไหร่กดลูกศรขึ้นค้างครับ ให้มันกระพริบ สมมติ 36.5 พอมันกระพริบแล้วเราก็เลื่อนขึ้นมันเกินเราก็เลื่อนลงได้นะครับ แล้วเราก็ปล่อย 36.5 มันจะจำค่าเองนะครับ เรากดขึ้นเบาๆทีนึง 36.5 หลอดไฟจะติด ทีนี้เราจะให้มันปิดที่ 37.5 เรากดลงครับ กดลงค้างให้มันกระพริบครับ เลื่อนขึ้น 37.5 ใช่ไหมเอ้ยเลยเราก็กดเซตลงมาก่อน 37.5 เราก็ปล่อย มันจะจำแล้ว ลูกศรลงนี่คือ 37.5 นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ขึ้นติดนะครับ 36.5 หลอดไฟติด กดลง 37.5 หลอดไฟดับนะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าตัวสั่งเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ที่เหลือก็ง่ายๆนะครับ ผมใช้หลอดไฟ เป็นหลอดไส้ 60 วัตต์ หรือใครจะใช้อย่างอื่นอันนี้แล้วแต่แล้วนะครับ จะติดตั้งกี่หลอดอันนี้แล้วแต่เราพอเราเข้าใจตัวนี้จบแล้วนะครับ ต่อสายผมจะต่อสายจากหลอดไฟนะครับ ด้านใน ออกมาที่2เส้นนี้นะครับ ไปเข้าที่เหลืองดำนะครับ เข้าหลอดไฟ ส่วนดำแดงวิ่งเข้าปลั๊กไฟไฟบ้านเรานะครับ เสียบปลั๊กส่วนสายตัวนี้นะครับ เป็นตัวเช็คอุณหภูมินะครับ เราก็จะนี่นะครับ เป็นหัววัดอุณหภูมินะครับ ผมก็จะใส่น็อตถ่วงให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ บริเวณที่ไข่อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือจะติดพัดลมจะติดตัววัดความชื้น จะเจาะรูเจาะช่องยังไง อันนี้แล้วแต่แล้วนะครับ เมื่อเราเข้าใจการทำงานของตัวนี้จบแล้วนะครับ มันจะรับไฟเข้ามานะครับ ไฟตัวนี้ต้องเสียบตลอดนะครับ กล่อง control จะเป็นตัวจ่ายไฟมาให้หลอดไฟนะครับ ให้มันติดหรือดับ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เมื่ออุณหภูมิต่ำลงมาที่ 36.5 หลอดไฟจะติดเป๊ะขึ้นมานะครับ เมื่ออุณหภูมิร้อนขึ้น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 ถึง 37.5 หลอดไฟจะดับนะครับพอหลอดไฟดับมันก็จะเย็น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 ลงมาที่ 36.5 หลอดไฟก็จะติดมันก็จะติดดับติดดับติดดับ โดยที่มีตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ ส่วนใครจะต่อพัดลมเพื่อไล่ความชื้น เพราะเวลามีไข่เยอะๆนะครับ มันจะเป็นพวกไอน้ำหยดน้ำเกาะนะครับ มันอาจจะชื้น มันอาจจะเน่านะครับ เขาก็จะติดพัดลมแล้วแต่จะติดตรงไหนก็ได้นะครับ โดยใช้พัดลม 220 โวลต์นะครับ ถ้าเราให้มันพัดลมติดตลอดเราก็มาต่อกับ 2 เส้นนี้นะครับ ไฟเลี้ยงมันก็จะติดตลอด แต่ถ้าต้องการให้พัดลมติดพร้อมกับหลอดไฟ เราก็จะมาต่อกับหลอดไฟตรงนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ วิธีเซตรู้แล้วนะครับ วิธีการต่อรู้แล้ว เหลืองดำต่อเข้าหลอด จะต่อกี่หลอดก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาสายหลอดมาต่อฝั่งนี้ แดงดำต่อเข้าปลั๊กไฟบ้านตัวนี้ก็นะครับ ใครจะใส่ขาใส่อะไรยึดยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะติดตั้งบริเวณไหนก็แล้วแต่เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ